เอาละครับวันนี้เรากลับพบกับผม ตัดหลังทีวีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาแจกเกมนี่นะครับ เป็นเกมผาพิภพไททันนะครับ ซึ่งตัวเกมตัวนั้นเนี่ย มันถูกลบเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วนะครับ มันเลยเล่นไม่ได้ครับ ก็เลยมีแต่อันนี้ครับ นี่ครับ พอโหลดเสร็จนะครับ จะมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ นั้นคุณก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ ผมติดตั้งแล้วผมจะไม่ติดตั้งอีกนะครับ นี่ครับ แค่ สี่สิบห้า เอ็ม บี เฉยๆนะครับ พออ่านเล่นแล้วมันไม่ได้นะครับ ไม่อัดก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นอะไรไม่รู้ครับ เล่นไม่ได้เลยครับ มันสลิงเนี่ยมันแบบ หลุดมากเลยครับ แบบ ยิงไปไม่ไปเลยครับ อ่าคลิปต่อไปเนี่ยโอ้ย นี่นะครับผมเกมนี้เพราะว่ามันมีรูปไปนี่นะครับ ระวังไว้ด้วยนะครับ อย่าให้แม่เห็นเชียวนะครับ คุณถูกด่าแน่นอนครับ แม่ ผมยิงได้เลยครับโทรศัพท์มันกากหรือว่าอะไรนะครับไม่รู้ครับ นี่ครับกดอันแรกนะครับกดอันแรก มันไม่ได้เป็นแบบนี้ครับมันเป็นอะไรไม่รู้ครับ เชี่ยอย่ามาดิวะ กำลังเข้าใจงานเกมอยู่ มา เข้ามาครับ อ่าแล้วไม่ตดนะครับผมล่า ผมแค่เอาเข่าล่ากับพื้นเฉยๆนะครับ มาสิวะ มันไม่ได้เลยนะครับ อัดคลิปแล้วไม่ไม่ได้เลยนะครับ เฮ้ยผมเล่นได้ปะเนี่ยอ่ามาแล้วครับผมที่หนึ่งครับ ชึบ อ่าอุ้ยเชี่ย อันหนึ่งนะครับมันเล่นไม่ได้เลยนะครับ อ่าพอกดอันหนึ่งแล้วกดอันที่สองนะครับ จะเล่นได้เลยครับแต่ว่าถ้าอัดเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะครับ ก็ขอประทานอภัยกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ แล้วลิงก์จะ ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ